เพื่อให้เกิดสายรุ้งจำเป็นต้องมีสายฝน เซอร์ฮัมเฟรย์ เดวี่บอกว่าเขาเรียนรู้จากความล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จ คุณผู้ฟังล่ะครับ ได้เรียนรู้อะไรจากความล้มเหลวในชีวิตบ้าง ถ้ายังหาคุณค่าของความล้มเหลวไม่เจอ มาฟังเรื่องนี้กับ Healing Mind Podcast เชื่อว่าคุณผู้ฟังคงมีประสบการณ์ความล้มเหลวในชีวิตบ้างล่ะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง แน่นอนครับว่าความล้มเหลวมันสร้างประสบการณ์อันไม่น่าจดจำให้แก่เรา ไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้น แม้แต่ถนนที่เรียบที่สุดก็ยังมีเศษก้อนหินขวางทาง ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะราบเรียบไปหมดทุกเรื่อง เป็นภาคบังคับของชีวิตที่เราจำเป็นจะต้องเผชิญกับความล้มเหลว เพื่อที่จะเรียนรู้มัน ไม่ใช่เพื่อจะยอมจำนนหรือพ่ายแพ้ต่อมัน หรือปล่อยให้ความล้มเหลวนั้นมันดึงดูดกำลังใจดีๆในชีวิตให้เหือดแห้งไป เราจะยอมอย่างนั้นไม่ได้เป็นอันขาดครับทำไมเราจึงต้องพบกับเมฆฝนล่ะ หรือทำไมเราจึงต้องพบกับความล้มเหลว เพชรที่ยังไม่เจียระไนเนี่ยมันก็เป็นฐานธรรมดาก้อนหนึ่ง กว่ามันจะเป็นเพชรได้ มันก็ต้องผ่านการเจียระไนผ่านการฝนแล้วก็เสียดสีอย่างรุนแรง จนกว่าจะกลายเป็นเพชรเม็ดงามที่วางโชว์อยู่ในตู้ เพชรคือฐานก้อนหนึ่งที่สำเร็จขึ้นมาได้จากแรงกดดัน ความทุกข์ยากและความพ่ายแพ้ทำให้เราพัฒนาไหวพริบเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้า เขาสกัดน้ำหอมจากดอกไม้ได้อย่างไร เขาจะต้องบดคั้นดอกไม้จนกว่าจะได้มาซึ่งน้ำหอม ขบวนการเหล่านี้ก็คือการบีบคั้นกลั่นกรอง ซึ่งเป็นประสบการณ์แห่งความล้มเหลว เพื่อที่จะนำสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตออกมา เราจะได้ประโยชน์มากกว่าหากเราเคยล้มเหลวมาบ้าง นี่คือคำกล่าวของโทมัส เฮนรี่ ฮักลีย์ ความยากลำบากนั่นเองครับที่จะส่งผลให้คุณภาพแล้วก็ความยิ่งใหญ่ปรากฏออกมา คนที่เอาชนะความยากลำบากได้สำเร็จ เราจะเห็นแววแห่งชัยชนะฉายอยู่บนใบหน้าของเขา เราจะเห็นชัยชนะปรากฏอยู่ในทุกๆย่างก้าวของเขา การต่อสู้ดิ้นรน ความล้มเหลว ชัยชนะ ในขณะที่ชัยชนะเป็นสิ่งที่ทุกคนกำลังแสวงหา การต่อสู้ดิ้นรนเป็นความสนุกสนาน และความล้มเหลวก็ไม่ใช่ไร้ซึ่งประโยชน์เสียเลยทีเดียว ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันบอกว่าเพียงแต่เมื่อคุณลงไปในหุบเหวที่ลึกที่สุด คุณจึงจะตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของคุณเขา เมื่อคุณอยู่ในสภาวะที่ต่ำต้อยนั่นเอง ที่ความยิ่งใหญ่ของคุณจะปรากฏออกมาและถูกทดสอบ คุณต้องการการกระแทกกระทั้นที่จะทำให้ความยิ่งใหญ่ของคุณปรากฏออกมา บุคลิกภาพไม่อาจที่จะพัฒนาขึ้นมาอย่างง่ายๆ แล้วก็เงียบๆ มันจำเป็นจะต้องผ่านประสบการณ์และการทดลอง และการทนทุกข์ทรมานที่จิตวิญญาณจะได้รับ การกระตุ้นให้เกิดความเข้มแข็ง เกิดวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ความทะเยอทะยานที่ดลใจให้เกิด และความสำเร็จที่สมหวัง จึงไม่แปลกครับที่บางคนจึงมักที่จะจมปลักอยู่กับความล้มเหลว แต่ขณะที่บางคนเรียนรู้จากความล้มเหลว แล้วก็พยายามต่อไปเรื่อยๆ ความล้มเหลวจะพูดกับเราเป็นภาษาใบ้ที่เราไม่เข้าใจ เราคงไม่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่ได้รับประโยชน์ใดๆ จากบทเรียนที่มันกำลังสอนเราอยู่ โทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์ผู้ไม่ยอมแพ้ที่นอกจากจะประดิษฐ์หลอดไฟ เครื่องบันทึกเสียง ภาพยนตร์ และยังเป็นแรงบันดาลใจในด้านการมีความยืดหยุ่นในชีวิต เป็นผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลวทั้งปวงอีกด้วย เอดิสันบอกว่าอย่าเรียกว่าความผิดพลาด ให้เรียกว่าเป็นการเรียนรู้ ในการประดิษฐ์หลอดไฟของเอดิสันนั้น เขาต้องใช้เวลากว่า 2 ปีในการทดลอง ทั้งอุปกรณ์ที่ใช้เป็นหลอดไฟ เขาได้ออกแบบหลอดไฟไว้กว่า 3,000 แบบเลยครับ แล้วก็ทดลองวัสดุที่ใช้ในการทำเป็นไส้หลอดไฟ จากวัสดุกว่า 6,000 ชนิด หรือแม้แต่วิธีการขดของไส้หลอดก่อนที่เขาจะสามารถสร้างหลอดไฟที่ส่องสว่างได้ถึง 40 ชั่วโมงด้วยไส้คาร์บอน และยังคงทำการทดลองต่อไป ในขณะที่เขาทดลองไม่สำเร็จนั้น ผู้ช่วยของเอดิสันต่างบอกว่าเราทำไม่สำเร็จ เราล้มเหลว เราไม่สามารถทำได้ เอดิสันบอกว่าฉันไม่ได้ล้มเหลว ฉันแค่พบ 10,000 วิธีที่ไม่ได้ผล เอาละครับ มาดูตัวอย่างบุคคลที่เคยล้มเหลวในชีวิตมาก่อน ในปี 1985 สตีฟ จ็อบส์ถูกไล่ออกจากบริษัท Apple ซึ่งเขาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งขึ้นเอง หลังจากที่เขาถูกไล่ออกจาก Apple แล้ว เขาได้ไปก่อตั้งบริษัทใหม่ และภายหลังได้เข้ามาควบรวบกับบริษัท Apple ในปี 1997 ทำให้เขากลับมาเป็น CEO อีกครั้ง และส่งผลให้ Apple กลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลก ความล้มเหลวของสตีฟ จ็อบส์ไม่ได้เป็นจุดจบ แต่เป็นก้าวแรกสู่ความสำเร็จ J.K. Rowling ก่อนประสบความสำเร็จกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ เธอเคยตกงานหย่าร้าง และเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แทบจะไม่มีเงิน ความสำเร็จของแฮร์รี่พอตเตอร์กลายเป็นหนังสือขายดีระดับโลก และสร้างปรากฏการณ์ทั้งในวงการวรรณกรรมและภาพยนตร์ J.K. Rowling บอกว่าความล้มเหลวคือสิ่งที่ทำให้ฉันได้รู้จักตัวเองและสิ่งที่สำคัญจริงๆ ไมเคิลจอร์แดนนักบาสเกตบอลชื่อดัง เขาเคยถูกคัดออกจากทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน จอร์แดนกลายเป็นส่วนหนึ่งในนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลคว้าแชมป์ NBA 6 สมัยและเหรียญทองโอลิมปิก คำพูดที่โด่งดังของเขาก็คือ ผมพลาดจุดสำคัญมามากกว่า 9,000 ครั้งในชีวิต และล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จ วอลต์ดิสนีย์เคยถูกไล่ออกจากหนังสือพิมพ์เพราะถูกมองว่าไม่มีความคิดสร้างสรรค์ และบริษัทแรกที่เขาก่อตั้งก็ล้มละลาย ดิสนีย์สร้างอาณาจักรสื่อและก็สวนสนุกที่มีชื่อเสียงระดับโลก รวมถึงตัวการ์ตูนคลาสสิกอย่างมิกกี้เมาส์ ดิสนีย์ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณสามารถฝันได้ คุณก็จะสามารถทำให้มันเป็นจริงได้ บุคคลเหล่านี้แสดงให้เห็นครับว่า ความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางไปสู่ความสำเร็จ หากมีความมุ่งมั่นและเรียนรู้จากข้อผิดพลาด ความล้มเหลวจะเป็นบทเรียนที่มีค่าในการพัฒนาตนเอง และสร้างความสำเร็จในอนาคต นักปราชญ์ได้กล่าวไว้ว่าถ้าเราไม่เคยทำอะไรผิดเลย จงมั่นใจเถิดว่าเราย่อมไม่เรียนรู้และก็เติบโตด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ทุกข์ยากนั่นแหละครับ เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ อย่าไปรังเกียจความทุกข์ยาก แม้มันจะทำให้เราอึดอัดใจแค่ไหนก็ตาม ความล้มเหลวจึงเป็นโอกาสเดียวที่จะทำให้คนเราฉลาดขึ้น เพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างคนที่เลือกจะสำเร็จกับคนที่เลือกที่จะล้มเหลว ก็คือการขานรับต่อความพ่ายแพ้ คนสำเร็จก็คือคนที่ยืนกรานและไม่เคยคิดจะยอมแพ้ และกอบกู้บางสิ่งบางอย่างจากความปราชัยทุกครั้ง แม้แต่ผู้พันแซนเดอร์เอง ผู้ก่อตั้งไก่ทอด KFC ที่เราทุกคนรู้จักกัน พันเอกฮาวแลนด์เดวิดแซนเดอร์หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีในชื่อผู้พันแซนเดอร์นะครับ เขาไม่ได้เกิดในครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยแต่อย่างใดเลย ในวัยเพียง6ขวบของเขานั้นก็ต้องช่วยแม่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว เพราะพ่อของเขาจากไปตั้งแต่ตอนนั้น โดยหน้าที่หลักของแซนเดอร์ก็คือการทำอาหารให้กับคนในบ้าน เขามีความสามารถในเรื่องนี้มาก จนได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดทำอาหารประจำหมู่บ้านตอนอายุได้เพียง 7 ขวบเท่านั้นเอง และเมื่อเขาอายุ 12 ปีแซนเดอร์ก็ต้องลาออกจากโรงเรียน แล้วก็ย้ายไปอยู่กับลุง เพราะแม่ของเขาได้แต่งงานกับสามีคนใหม่ เมื่อแซนเดอร์มาอยู่กับคุณลุงแซนเดอร์ต้องทำงานหลายอย่าง เป็นทั้งนักดับเพลิง ขายประกัน และทำงานอื่นๆอีกมากมาย เมื่อแซนเดอร์อายุ 18 ปีนะครับ เขาได้แต่งงานแล้วก็มีลูก แต่แล้วภรรยาก็พาลูกสาวหนีจากเขาไป เพราะทนใช้ชีวิตกับแซนเดอร์ที่มีฐานะยากจนไม่ได้ แต่ว่าชีวิตมันต้องไปต่อ และสิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือการทำอาหารนั่นเองครับ เขาจึงตัดสินใจไปทำงานเป็นพ่อครัว และล้างจานในร้านกาแฟเล็กๆ แห่งหนึ่ง ด้วยความที่แซนเดอร์เขาคิดถึงภรรยาแล้วก็ลูกๆ เขาพยายามที่จะติดต่อภรรยา และอ้อนวอนให้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้ง แต่ภรรยาของเขาไม่ยอมครับ จนถึงวัย 25 ปี เขาก็สามารถที่จะโน้มน้าวภรรยาให้กลับมาอยู่ด้วยกันได้สำเร็จ และทำงานด้วยกันในร้านกาแฟแห่งนั้น ตลอดทั้งชีวิตการงานที่แซนเดอร์ทำส่วนใหญ่ก็คือการทำอาหารและล้างจาน แต่การมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวนี่แหละครับทำให้เขามีกำลังใจที่จะทำงานจนถึงวัยเกษียณ ซึ่งตลอดจนช่วงชีวิตที่ผ่านมา เขาล้มลุกคลุกคลานทำงานอย่างหนักมาโดยตลอด อะไรล่ะเป็นจุดเริ่มต้นของไก่ทอด KFC ที่ยิ่งใหญ่ วันแรกของการเกษียณของเซนเดอร์ในวัย 65 ปี เขาได้รับเช็คเงินประกันสังคมฉบับแรกเป็นเงิน 105 ดอลลาร์ต่อเดือน ซึ่งมันไม่พอต่อการใช้ชีวิต เขารู้สึกล้มเหลวแล้วก็สิ้นหวังเป็นอย่างมาก หลังจากการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่มันได้แค่นี้เอง มันไม่พอต่อการใช้ชีวิต รู้สึกทั้งชีวิตไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องใดเลย เขาจึงวางแผนที่จะจบชีวิตของตัวเอง เขาได้หยิบกระดาษและปากกา และนั่งลงใต้ต้นไม้ในสวนหลังบ้านอย่างสงบใจ ตั้งใจที่จะเขียนคำสั่งเสียและพินัยกรรม แต่ปาฏิหาริย์ก็บังเกิดขึ้น ในระหว่างที่แซนเดอร์กำลังเขียนคำสั่งเสียของตัวเองอยู่นั้นนะครับ เขาก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองยังไม่ได้ทำในสิ่งที่รักอย่างจริงจังเลย นั่นก็คือการทำอาหาร เขาตั้งมั่นกับตัวเองว่าหากเขาต้องจากโลกนี้ไป ก็ขอให้ได้จากไปในแบบที่ได้ลองพยายามทำในสิ่งที่มีคุณค่าแล้ว และในบ่ายวันนั้นเขาก็ได้เริ่มต้นทันที ด้วยการเดินไปยังธนาคาร เพื่อนำเช็คประกันสังคมไปเบิกถอนเงิน 87 ดอลลาร์ เพื่อซื้อกล่องเปล่าและไก่จำนวนหนึ่ง เขากลับมาที่บ้านและลงมือทอดไก่ด้วยสูตรพิเศษที่เขาคิดค้นตลอดหลายปี ในการทำงานเป็นพ่อครัวในร้านอาหารหลายแห่ง คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาขายไก่ทอด มันเกิดขึ้นยังไง เขาเดินขายไก่ทอดไปตามละแวกบ้าน และโดนปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทุกครั้งที่เขาโดนปฏิเสธ เขาก็จะกลับมาปรับปรุงสูตรไก่ทอดของตัวเองเสมอ จนในที่สุดเขาก็ได้สูตรไก่ทอดที่ยอดเยี่ยม จากการที่แซนเดอร์ได้เคาะประตูบ้านเพื่อขายไก่ทอดจนมาสู่การทำธุรกิจ แล้วก็ได้ขายแฟรนไชส์ให้กับกลุ่มนักลงทุนมืออาชีพ ในที่สุดเมื่อเขาอายุ 85 ปีครับ ธุรกิจไก่ทอด KFC ก็โด่งดังทำให้แซนเดอร์มีเงินมากกว่า 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ มีชื่อเสียงไปทั่วโลก เหตุผลก็เพียงเพราะความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และความล้มเหลวที่เข้ามาทดสอบให้เขาได้แก้ไขอยู่เสมอ จนประสบความสำเร็จในที่สุด เรียกว่าผู้พันแซนเดอร์นี่สร้าง personal branding ไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับ บุคลิกภาพของเขาเป็นสัญลักษณ์ของกิจการ โดยเขาไว้เคราแพะแล้วก็ย้อมหนวดและเคราเป็นสีขาว แล้วก็ผูกไทเป็นแบบเส้น เขาไม่เคยปรากฏตัวต่อสาธารณะในรูปแบบของการแต่งกายอื่นๆเลยครับ โดยในช่วงฤดูหนาว เขาใส่ชุดผ้าขนสัตว์หนา และในฤดูร้อนเขาใส่เสื้อผ้าทำจากผ้าฝ้าย แต่ทั้งหมดเป็นแบบเดียวกัน แล้วก็มีสีขาว เขาย้อมหนวดและเคราเป็นสีขาว ให้เข้ากับสีผมและเสื้อผ้า นั่นเป็นเอกลักษณ์ที่ทุกคนจดจำได้ในวัย 65 ปี หลายคนสงสัยว่าและผู้พันแซนเดอร์เนี่ยเขาเป็นผู้พันจริงๆหรือไม่ แซนเดอร์หรือผู้พันแซนเดอร์จริงๆแล้วไม่ได้เคยเป็นทหารยศนายพัน แต่ทำไมจึงเรียกกันว่าผู้พันแซนเดอร์ล่ะ หากแต่ว่าตำแหน่งดังกล่าวเป็นตำแหน่งกิตติมศักดิ์ที่ทางรัฐเคนตักกี้มอบให้กับบุคคลที่สร้างคุณูปการให้กับสังคม คุณผู้ฟังหลายท่านคงจะถึงบางอ้อแล้วใช่ไหมครับ นี่คือตัวอย่างของบุคคลที่เคยล้มเหลวมาก่อนในชีวิต แต่ไม่ยอมพ่ายแพ้ ไม่ยอมจำนนต่ออุปสรรคในชีวิต ความไม่ยอมแพ้ของแม่น้ำโคโลราโดก่อให้เกิดแกรนด์แคนยอน ความไม่ยอมแพ้ของชาญกุดเยียร์ทำให้เรามียางรถยนต์ที่พาเราไปได้อย่างรวดเร็ว ความไม่ยอมแพ้ของสองพี่น้องตระกูลไรท์ที่ทำให้เรามีปีกที่จะบิน ความไม่ยอมแพ้ของอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลทำให้เรามีพลังงานที่จะสนทนากันในระยะไกล ความไม่ยอมแพ้ของบีโธเฟนทำให้โลกของเราเต็มไปด้วยเสียงเพลงอันเร้าใจ ความไม่ยอมแพ้ของจอห์นมิลตันให้บทกวีแสนหวานที่ทำให้หัวใจเราสว่างไสว ความไม่ยอมแพ้ของเฮเลนเคลเลอร์ให้ความหวังแก่ผู้พิการทุกคน ความไม่ยอมแพ้ของเนลสันแมนเดลาทำให้เรามีสันติสุข ความไม่ยอมแพ้ของโทมัสเอดิสันทำให้เรามีแสงสว่างจากไฟฟ้า ความไม่ยอมแพ้ของอับราฮัมลินคอล์นทำให้เขาได้เป็นประธานาธิบดี ผู้ประสบความสำเร็จทุกคนพบว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนอยู่นอกเหนือขอบเขตที่พวกเขาถูกทำให้เชื่อว่าความคิดของพวกเขาไม่เป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างคือบททดสอบครับ เพื่อที่จะให้เห็นสิ่งที่เราจะกระทำเพราะฉะนั้นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นต่อหน้า เราจึงต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่นะครับ เรื่องราวเหล่านี้ก็คงจะเป็นพลังแล้วก็เป็นแนวคิดแรงใจนะครับ ให้คุณผู้ฟังได้ก้าวข้ามความผิดพลาด ก้าวข้ามความล้มเหลวในชีวิต เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ จงเรียนรู้มัน และสุดท้ายสายรุ้งที่สวยงามมักจะเกิดขึ้นหลังสายฝนเสมอ หากชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ กด Subscribe กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม พบกันใหม่ EP หน้านะครับ ฮิวใจฮิวไฟ Healing Mind Podcast